นี้เราใกล้จะถึงค่ายมวยแล้วอีกไม่ไกล แค่เดินประมาณครึ่งกิโล จะถึงไหมค่ายมวยวันเนี้ย
ครึ่งกิโลเนี่ยเราก็ทำแบบ walk ไปพูดไป
ใช
walk ไปคุยไปมันก็จะแบบ
่ นี่นะคะก็เป็นซอยลับ ซอยลับที่ทุกคนไม่ค่อยรู้ว่านักมวย ของค่ายมวย พี เค ซ้อมกันที่นี่นะ ซอยเล็กๆแต่ค่ายมีชื่อเสียงยิ่งใหญ่มาก โอ้วันนี้นะไกลแค่ไหนก็ต้องเข้ามา มีความพยายามมาก ที่จะพาแฟนคลับทุกคน คนรุ่นใหม่ ที่อยากไปสัมผัส ชีวิตของนักมวยในค่ายมวยว่าเขาซ้อมเป็นยังไง ไปค่ะ ลุย
เกิน
เพราะเรา เหนื่อย
เหนื่อย
เหนื่อยนะไม่ใช่ไม่เหนื่อยอะเดินมาเนี่ย แวะซื้อน้ำก่อนไหม ซื้อน้ำก่อนก่อนไหม เหนื่อยว่ะ พยายามแค่ไหนเนี่ยดู
ความพยายามสูงมาก
ซื้อน้ำก่อนไหมน้ำเปล่าโอเคตามมาเลย เอาน้ำเปล่าสองขวดค่ะ ถ่ายก่อนนะ
ตรงนู้นเป็นค่ายมวยนะคะ
ใช่
อันนี้เป็น
อ๋อยายไปไหนแต่ถอยสองสอง
<laughs> ยายประจำค่ายมวย โอ้โหแมนมากยาย
เท่าไหร่คะ สิบหกบาท อันดับแรกแวะซื้อน้ำก่อนนะคะเพราะเราเดินมาไกล นี่ค่ะ เตรียม เตรียมพร้อมที่จะไป สู้กับเทรนเนอร์ที่จะเรียนมวยในวันนี้ น้ำขวดเดียวไม่พอ ต้องสองขวด
เดี๋ยวไป
ใกล้ถึงแล้วเราได้ยินเสียงอึดอึดเสียงตุ๊บตับ มาแล้วเราได้ยินแล้ว เราใกล้จะถึงที่
ไม่มีใครตลกเท่าพี่มายาอีกแล้ว
<laughs> เราใกล้จะถึงที่หมายแล้วค่ะเพื่อนๆตามมา แต่ว่า ก่อนจะไปค่ายมวยมีลูกชิ้นปิ้งอีกแล้ว ต้องจัดเลยไหมเดี๋ยวไม่มีแรงหรือว่าไง
เมื่อกี้ลูกชิ้น
เดี๋ยวค่อยจัดจ้ะ
<laughs> ใช่ไปก่อน
เน่ๆให้ดูก่อนระหว่างทางเลยส่ง ลูกชิ้นปิ้งออร์แกนิกนะไม่มีไขมันเลย
<laughs>
แต่ว่านะช่วยกันมาอุดหนุนหน่อยนะคะใครที่มาค่ายมวย พี เค ต้องมาลองลูกชิ้นร้านพี่เขาเลยสดๆใหม่ๆนี่เตาถ่าน สุดยอดแต่ว่า ตอนนี้ไปซ้อมมวยก่อนยังกินลูกชิ้นไม่ได้เดี๋ยวจุก เดี๋ยวมาอุดหนุนนะคะพี่ค่ะ
อารมณ์แบบ feel
เสียงมาแล้ว เสียงโหดว่ะ เสียงแอดเอิร์ดโคตรโหดเลยอะ เชี่ยเสียงโคตรโหด
พี่ไม้อะคือสุดมาก สรุปมาถึงได้เรียนเลย
เดินมาแม่งหมดแรงพอดี
<laughs> วินมาเท่าไหร่นะ วินมาเท่าไหร่นะ
วินสิบบาท
เดินมา
แต่ไม่ยอมนั่ง เดินประมาณโลครึ่งคิดดู
<laughs>
คิดดูอยากให้แบบอยากให้แบบ
สุด
เอฟ ซี ของเราได้เห็นว่าโอเคการที่เราไปค่ายมวยครั้งหนึ่งเนี่ยบางค่ายอ่ะมันอยู่ในซอยลึกมาก เราไม่สามารถเอารถยนต์เข้ามาได้ สิ่งเดียวที่ต้องทำวันนี้เดิน <laughs> แล้วก็ เดี๋ยวถ่ายนักมวยในค่ายแล้วก็ปิดวิดีโอ
<laughs> ถ่ายใครอ่ะ
ก็แพนไปเรื่อยๆ
ว้าว สวัสดีค่ะ